สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ
Isuzu is the go-to.
มีสาวราชบุรีครับ
Typically, they're diesel.
สวัสดีค่ะ
มาเยือน
มาเยือนบ้านแพ้ว แต่จริงๆแล้วเกิดบ้านแพ้ว
เคยนั่งเรือซิ่งยัง
ไม่เคย ตื่นเต้นมาก มือสั่นมากมาย
เห็นเครื่องเราลองว้าวเลยเมื่อกี้ วันนี้พาเพื่อนต่างชาติมาใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ เพื่อนแอนดรูค่ะ มาจากออสเตรเลีย แต่ว่าตอนนี้กำลังทำสารคดีเกี่ยวกับเรือรถไถแข่งอะไรเงี้ยในไทยค่ะ
วันนี้เหมือนมาเปิดประสบการณ์ใช่ไหมพี่
เปิดประสบการณ์
นั่งเรือซิ่งครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต เราจะดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
สภาพใช่ไหมสภาพผม
สภาพดิฉัน <laughs> ซึ่งพื้นเพก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะคะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเราดูแบบ before ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อน before เดี๋ยวเรามาดู after กันเนาะ
พี่พ่อดีมาก ผมยังดีผมจะดู after
<laughs> ไปแล้วทุกคน
รู้ยังก๋วยเตี๋ยวนายไสวลูกชิ้นปลามหาชัย ยกกองทัพความอร่อยมาเสิร์ฟถึงเซ็นทรัลนครปฐมกันแล้ว สดสะอาดพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการทุกวันกันเลย ร้านตั้งอยู่โซน food patio ตรงข้ามกับสตาร์บัคทุกคน
That is one of the most <laughs> insane feelings. That is wild. Absolutely wild. Just
The first time in your
yeah, that was one of the most insane things I've ever experienced in my life. I was genuinely fearful for my life. That was kind of crazy and not what I was expecting. I think it's just like you're so low to the ground
Yes.
and it doesn't feel like you're in the water. It feels like you're just bouncing on the water and you're drifting from side to side. So yeah, it's kind of scary.
คือจริงๆแล้วคือแบบมันน่ากลัวมากใช่ปะคือตอนที่เห็นในเรือ คือเหมือนโอเคมันอยู่ในเรือแต่ว่าด้วยความที่เรือมันบางอะตอนที่อยู่ในเรือคือมันไม่ใช่เหมือนนั่งเรือมันเหมือนมันอยู่บนพื้นน้ำแล้วมันก็กระเดิดกระเดิดกระเดิดไปอะคือแบบเออมันน่ากลัวมากอะ Yeah. So but it's good, right? It was fun.
แต่ เราช่างมืออาชีพครับช่างจิวหลักห้าครับ
Super fun. And
เราอยู่บนความปลอดภัยนะช่างนะ
ใช่ครับ ก็คืออันนี้คือเรายังไม่ได้แบบว่ามีการใช้
ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
speed ที่เร็วมาก มี speed แค่ประมาณ1ใน 4แค่นั้นเอง
ครับ
So this is like it's not full speed yet. One in the four, like.
Yeah, that I could tell. Like I could tell when he like really started gunning it. You know what I mean?
Yep.
He'd just do it for those small periods of time.
Yep.
But yeah, wow, that was really crazy.